พายุฤดูร้อนพุ่งเข้าไทยหนักแรงเกินต้านส่งท้าย 41 จังหวัดอุตุฉบับที่ 9 ฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายนเป็นเช่นไรกันบ้างครับในวันนี้ใครถูกหวยรวยเบอร์กันบ้างอย่าลืมแบ่งเงินแบ่งทองมาให้แอดมินใช้กันด้วยนะครับ ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา รวมถึงในด้านของการประกาศพื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อนและภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ ภาพข่าวแรกเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ 15 เมษายน 2566 ได้เกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดถล่มบริเวณพื้นที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณเพ็ญพักคงประเสริฐภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีบริเวณอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีได้เกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงสร้างความเสียหายในด้านของแรงลมพัดเอาสังกะสีเพลิงออกในบางส่วนอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณสิงโตตระกูลศรีภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป เป็นภาพจากพายุฤดูร้อนเช่นกันนะครับที่บริเวณพื้นที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดถล่มบริเวณพื้นที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีถนนเส้นบ้านไทยนาแก้วไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้เนื่องจากมีเสาไฟฟ้าล้มทับถนนท่านที่สัญจรผ่านบริเวณดังกล่าวขอให้ตรวจสอบเส้นทางและหลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณพื้นที่อำเภอเขื่องในอำเภอม่วง30รวมถึงอำเภอกันทรารมฝั่งมูลนะครับก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเช่นกันแต่บ้านของแอดมินมีแค่คลึ้มนะครับเมื่อเช้านี้และได้ยินเสียงฟ้าร้องเข้ามานะครับแต่ฝนไม่ตก แต่บ้านของแอดมินเมื่อคืนนี้ฝนตกแล้วนะครับลมกระโชกแรงและมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาเป็นบางช่วง พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้างบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันนะครับ ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาในคืนนี้นะครับ จากประกาศล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงประจำวันที่ 16 เมษายน 2566 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้ จนถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก เลย พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก กาญจนบุรี ราชบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่ เนื่องจากในวันนี้ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเป็นฉบับที่ 9 แจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา 16 เมษายน 2566 ภาคเหนือในคืนนี้จะเน้นบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณนครสวรรค์ กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด เนื่องจากในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเป็นฉบับที่ 9 แจ้งเตือนพายุฤดูร้อนประเทศไทยทางตอนบน จากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนให้มีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมโลหะ หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ ขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วย ประกาศ ณ วันที่ 16 เมษายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์ ส่วนในด้านของฝนในคืนนี้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน ซึ่งฝนมากสุดในคืนนี้ จะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกนะครับ ฝน 40% ของพื้นที่ รองลงมาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน 30% ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝน 20% ของพื้นที่ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนให้มีกำลังแรงขึ้น ขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ จะทำให้ประเทศไทยตอนบน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมโลหะ หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ ขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง สำหรับเกษตรกร เตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วย ส่วนลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ และมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ส่วนทะเลอ่าวไทย ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละออง และหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก เนื่องจากการระบายของอากาศไม่ดี ส่วนภาคใต้การสะสมน้อย มีการระบายของอากาศที่ดีนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลวในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 21-29 องศา สูงสุด 36-42 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 35-37 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากในนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 34-39 องศา ลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากในนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา สูงสุด 31-37 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล มีฝนตกฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 28-29 องศา และสูงสุด 31-35 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา สูงสุด 32-36 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา สูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ